งานกาชาดและของดีอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี ประจำปี 2567 เริ่มขึ้นแล้ว
ค่ะ
ทีมข่าว TNA Channel นะคะเราอยู่กันที่สวนสาธารณะตรงข้ามการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ซึ่งของดีของดังของเราที่อยู่ด้านในถุงนะคะนั่นคืออาหารยังชีพ เป็นเบรกน่ารักน่ารักนะคะ ท่านไหนยังไม่ได้รับเบรกหรือว่าแบบนั่งระหว่างรอในช่วงบรรยากาศ
ซึ่งวันนี้นะคะทางอำเภอบางกรวยเนี่ยมีการ จัดงานแถลงข่าวใหญ่นะคะก็คือการจัดงานกาชาดและของดี
ภายในงานแบบนี้รู้สึกว่าเริ่มหิวแล้วนะคะลงทะเบียนแล้วก็
อำเภอบางกรวยนะคะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 26 เมษายน
รับเบรกนะคะรับประทานแบบชิลๆในโซนบริเวณด้านหน้าได้เลยนะคะ
จนถึงวันที่ 6 พฤษภาคมนะคะ ส่วนจะมีกิจกรรมและของดีอะไรบ้างไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ว่าที่ร้อยตรียุทธภูมิจับจิตในอำเภอบางกรวย เป็นประธานในพิธีแถลงข่าวจัดงานกาชาดและของดีอำเภอบางกรวย ประจำปี 2567 พร้อมด้วยนายสุรศักดิ์วิชินโรจรันนายกเทศมนตรีเมืองบางกรวย และตัวแทนจากสถานีตำรวจภูธรบางกรวย รวมถึงผู้ทรงคุณวุฒิในพื้นที่บางกรวย ร่วมแถลงข่าวณเวทีซุ้มกาชาดตรงข้ามการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีโดยว่าที่ร้อยตรียุทธภูมิกล่าวว่าสำหรับกิ่งกาชาดอำเภอบางกรวย ได้รับอนุมัติจากสภากาชาดไทย เมื่อวันที่ 28 เมษายน 2540 จัดตั้งเป็นกิ่งกาชาดอำเภอบางกรวย มาจนถึงปัจจุบันรวม 27 ปี และได้กำหนดจัดงานกาชาดและของดีอำเภอบางกรวย ประจำปี 2567 เพื่อหารายได้ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัย วาตภัย และอุทกภัยอีกทั้งยังช่วยบรรเทาทุกข์ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้สำหรับปีนี้กำหนดจัดงานขึ้นบริเวณสวนสาธารณะ เชิงสะพานพระราม 7 ตรงข้ามการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ระหว่างวันที่ 26 เมษายน ถึงวันที่ 6 พฤษภาคม 2567 ซึ่งกิจกรรมภายในงานประกอบไปด้วยการแสดงบนเวทีคอนเสิร์ต จำหน่ายสินค้าพื้นเมือง สินค้าโอท็อปและที่เป็นไฮไลท์ก็คือมีการออกร้านมัจฉากาชาดโดยจะมีการออกรางวัลทั้งรถจักรยานยนต์ รถจักรยาน พัดลม และเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกมากมาย ขณะที่นายสุรศักดิ์นายกเทศมนตรีเมืองบางกรวย เล่าเรื่องบางกรวยและของดีของอำเภอบางกรวย ซึ่งมีสถานที่ท่องเที่ยว สินค้าโอท็อป ผลิตภัณฑ์ชุมชน ผลไม้ โดยเฉพาะทุเรียนนนทบุรี ที่ขึ้นชื่อของอำเภอบางกรวย ดินแดนอารยธรรมลุ่มน้ำสามคลองสามราชธานี ที่เป็นอีกหนึ่งเมืองการท่องเที่ยวส่วนความพร้อมด้านการรักษาความปลอดภัย ได้ประสานสถานีตำรวจภูธรบางกรวย ส่งสายสืบจราจร ปราบปราม และขอกำลังอปพร.มาร่วมกำกับดูแลการจราจร และความสงบเรียบร้อยตลอดงาน จึงอยากจะเชิญผู้มีจิตศรัทธามาร่วมเที่ยวและทำบุญในงานกาชาดและของดีอำเภอบางกรวยครั้งนี้
ก็เห็นถึงความสำคัญที่จะต้องช่วยเหลือผู้ยากไร้ภายในอำเภอเรา จำเป็นจะต้องหารายได้เข้ามาเพื่อมาเป็นปัจจัยในการที่จะช่วยเหลือกลุ่มคน นะครับที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับผม มีทุกกลุ่มครับกลุ่มที่ได้รับภัยพิบัติต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัย อุทกภัยหรือวาตภัยที่ได้รับผลกระทบนะครับแล้วก็ คนแก่คนชรานะครับผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสนะครับผู้ที่ ไม่มีรายได้นะครับที่ได้รับความเดือดร้อนต่างๆที่เกิดขึ้นในอำเภอเราเราก็จะนำเงินตรงนี้เข้าไปช่วยเหลือในพื้นที่ครับผมรายได้เนี่ยก็เป็นรายได้ทั้งหมดนะที่เราจะ เอามาช่วยนะครับแล้วส่วนของรางวัลที่ เราเอามาออกร้านกาชาดเนี่ยเราก็ได้รับการบริจาคมาจากห้างร้านต่างๆนะครับจาก ผู้ประกอบการที่อยู่ในอำเภอเรานะครับแล้วก็พื้นที่ข้างเคียงก็มาช่วยเหลือกันแล้วก็ร่วมกันทำบุญด้วยกันครับ
ในนามนายกเทศมนตรีเมืองบางกรวยขอกราบเรียนเชิญ พี่น้อง ทั่วประเทศ ถ้าได้ข่าวดังนี้แล้วอยากให้เชิญชวนมาเที่ยว อำเภอบางกรวยงานกาชาดของอำเภอบางกรวยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่หลายวัด เช่นยกตัวอย่างวัดตโนดหลวงพ่อสำเร็จ วัด โพบางโอหลวงพ่อบุญหนัก วัด สักใหญ่ ก็จะมีสโลแกนว่าบุญหนักสักใหญ่ไหว้พระของอำเภอบางกรวย แล้วท่านมาเที่ยวบางกรวยท่านก็ จะไม่ผิดหวังกลับไปนะครับ
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศ อักษรนิต